ราศีพฤษภ เกณฑ์ดวงชะตาของท่านนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชาวราศีพฤษภนั้นท่านมีดวงชะตาที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ด้วยดวงชะตาของท่านนั้นได้รับแรงอิทธิพลจากดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์และดาวเกต นั่นจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะพบเจอเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องราวที่ดี เราก็ได้จัดทำไปในคลิปที่แล้วและในคลิปนี้ก็จะเป็นการบอกถึงเรื่องราวที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภซึ่งจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับท่านมี3เรื่องราวด้วยกัน ซึ่งถือว่าทั้ง3เรื่องราวนี้ ค่อนข้างหากเกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้ท่านนั้นเกิดความลำบากใจเกิดเรื่องหนักอกหนักใจ ก็ถือว่าทั้ง3เรื่องราวนี้ ชาวราศีพฤษภหากรู้เท่าทันควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือควรที่จะหาวิธีแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้ปัญหาทั้ง3เรื่องราวนี้ เข้ามาทำให้ชีวิตของท่านลำบากเพื่อจะไม่ให้ทั้ง3ปัญหานี้เข้ามาทำให้ชีวิตของท่านเกิดความยุ่งยากเกิดความลำบากในอนาคต เรื่องที่หนึ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องการงาน สำหรับชาวราศีพฤษภในด้านการงานท่านก็มีส่วนที่ดีมีเรื่องราวดีๆพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้นมากมาย แต่ในเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นปวดหัวในเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นต้องสร้างความลำบากใจหรือแม้แต่ตัวท่านจะต้องติดขัดนั่นก็เกิดจากด้านการงานได้เช่นกันสำหรับงานของชาวราศีพฤษภในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นต้องระวังงานที่ท่านทำแบบเดิมๆซ้ำๆหน้างานเดิมๆซึ่งงานในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความประมาทเกิดความชะล่าใจ มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะทำงานหลุดมีเกณฑ์ที่ท่านจะตรวจสอบงานไม่ละเอียดทำให้งานนั้นตีกลับมาหาท่านอีก หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะทำงานเสียงานหลุดทำให้เกิดความเสียหายในองค์กรท่านทำให้เกิดความเสียหายในชิ้นงานในส่วนงานในวงกว้าง นั่นจึงทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเกิดความเดือดร้อนหรือท่านต้องตามไปแก้ไขงานของท่าน สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์ ค่อนข้างที่จะส่งผลถึงด้านอารมณ์ความวู่วามการรีบตัดสินใจความใจร้อนต่างๆท่านต้องระมัดระวังให้ดีหากท่านอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องมีการต่อรองมีการทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองผลประโยชน์ในนามบริษัทต่างๆท่านต้องระวังต้องมีความรอบคอบมากเป็นพิเศษระวังจะเสียเปรียบระวังจะเสียรู้ทำให้ท่านนั้นต้องตกเป็นรองนั่นจะทำให้เกิดความเสียหายตามมา ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ ท่านต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีอย่าใจร้อนปรึกษาคนที่มีความรู้ในด้านต่างๆหากชาวราศีพฤษภอยู่ในสถานการณ์ที่ท่านนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างมีการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆก็ขอให้ท่านนั้นอย่าใจร้อนอย่ารีบด่วนตัดสินใจ ให้ท่านคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบ ระวังการที่ท่านต้องมีการตัดสินใจนั้น ท่านอย่าใช้คำว่าวัดดวงอย่าใช้คำว่าเสี่ยงทาย เพราะนั่นจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือแม้แต่ปัญหาต่างๆจะตามมาในภายหลัง ในช่วงนี้ทั้งหมดการงานของชาวราศีพฤษภ ท่านก็ต้องระวังความประมาทความชะล่าใจหรือแม้แต่ความใจร้อนความวู่วามการด่วนตัดสินใจทั้งหมดนี้ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับงาน เรื่องที่สองที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านต้องระวังไม่ว่าจะเป็นญาติคนใกล้ตัวของท่านต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์จะเกิดเรื่องให้บาดหมาง สำหรับชาวราศีพฤษภในข้อนี้ท่านต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นญาติสมาชิกคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกันเพื่อนบ้านคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหมิ่นเหม่ค่อนข้างที่จะเปราะบางก็ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาต่างๆหากเป็นเครือญาติสมาชิกต่างๆก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์ทรัพย์สินต่างๆมีเกณฑ์ที่จะผิดใจมีเกณฑ์จะทำให้เกิดปัญหาได้ และหากจะพูดถึงเรื่องงานที่จะมีปัญหากันส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากเด็กหรือผู้ใหญ่มีการล้อเล่นจนเกินงาม หรือแม้แต่ตัวท่าน จะโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชามีการต่อว่ามีการว่าเสียหายหายจนทำให้ท่านนั้นเกิดความโมโหมีการโต้เถียงมีการทะเลาะมีการผิดใจ ก็ถือว่าจะทำให้การงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะลำบากในแต่ละวันก็ขอให้ท่านระมัดระวังและควรใจเย็นสำหรับเพื่อนบ้านนั้นท่านต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับแนวเขตรั้วบ้านการเอารัดเอาเปรียบในรูปแบบต่างๆหรืออาจจะเป็นปัญหาสัตว์เลี้ยงต่างๆซึ่งมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภหากเป็นในเมื่อครั้งอดีตชาวราศีพฤษภก็อาจจะไม่คิดอะไรอาจจะปล่อยผ่านแต่ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงกระตุ้นหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะกระทบจิตใจของชาวราศีพฤษภได้ง่าย ทำให้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะโมโหง่ายค่อนข้างที่จะหัวร้อนในช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังและควบคุมสติอารมณ์ของท่านให้ดี เรื่องที่3มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ท่านต้องระวังการรับปาก หรือการตบปากรับคำให้คำสัญญาต่างๆมีเกณฑ์ต่อจากนี้ไปจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้ สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงถัดจากนี้ไป ไม่ว่าการทำสัญญาหรือแม้แต่การรับปากท่านต้องระวังมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะไม่ได้ทำตามอย่างที่ท่านพูดหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถทำตามคำสัญญาได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นได้เคยเอ่ยปากยกสิ่งของทรัพย์สินของมีค่าบางอย่างให้กับคนอื่นหรือแม้แต่ตัวท่านมอบของสะสมของรักของห่วงให้กับคนอื่นมีเกณฑ์มีโอกาสในวันข้างหน้าเขาจะกลับมาทวงคำสัญญาเขาจะกลับมาเอาของที่ท่านเคยเอ่ยปากยกให้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหากันในอนาคตได้ และในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภ ท่านต้องระวังคำพูดคำจาของท่านอาจจะพูดเล่นพูดล้อซึ่งอาจจะไม่ถูกใจกับใครบางคนหรืออาจจะทำให้ใครบางคนนั้นรู้สึกไม่พอใจท่านต้องระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะผิดใจหรือบาดหมาง นั่นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาหรือหนักไปกว่านั้นอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทซึ่งอาจจะนำพาท่านให้เข้าไปสู่การเป็นคดีความต้องถึงโรงถึงศาลซึ่งถือว่าจะทำให้เกิดความยากลำบากในอนาคตเป็นอย่างมากในช่วงถัดจากนี้ไปให้ท่านระมัดระวังการพูดการจาอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดท่านต้องระมัดระวังและคิดให้ดี ซึ่งทั้ง3ข้อนี้ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์ ชาวราศีพฤษภท่านต้องระมัดระวังให้ดี แต่หากชาวราศีพฤษภนั้น หาวิธีแก้ไขหาวิธีหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำอะไรชาวราศีพฤษภได้เลย สำหรับการทำนายการพยากรณ์ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจกดไลค์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้น เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ